คลิปนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาชีพพลาสติกนะครับ ไผซื้อพลาสติก บดพลาสติกนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาพลาสติก PP นี่ครับ ของพัดลมก็คือ PP นะครับ จะถูกมากเลยนะครับ ช่วงนี้ นี่ครับ นี่คือเป็นของ PP นะครับ นี่ PC นะครับ นี่ครับ เป็นแม่สี สีแดง สีฟ้านะครับ นี่สีเขียว ประมาณนี้นะครับ สามสี นี่ครับ บดออกมาผมได้บ่กี่บาทนะครับ ราคาถูกมากเลยนะครับทุกคน บดออกมาผมก็ได้แค่ประมาณ 5-6 บาทนะครับ ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ ของเก่านะครับ พลาสติกเก่าสามารถบดได้นะครับ มันถูกนะครับ เราก็ต้องทำใจนะครับ เราก็ซื้อตามตลาด มันถูก เราก็ต้องซื้อถูกนะครับ เรามาแยกบด ส่วนที่มันแพงนะครับ ส่วนที่มันแพงก็เป็นพลาสติกประเภทที่ไม่ค่อยมี ทำยากๆนะครับ ทุกคน พลาสติกแพงๆ แบบใดมันแพงนะครับ ราคาดี ราคาดีแพงก็คือพวกพลาสติกแข็งนะครับ พลาสติกพวก ABS นะครับ PS เราต้องมาแยกเชื้อแยกชนิดออก ทำยากมากเลยนะครับ น้อยคนนะครับที่จะทำได้นะครับ บดพลาสติกนะครับ นี่ครับ ที่ผมคัดแยกไว้จะแบบนี้นะครับ ยังบ่แล้วนะครับ ยังบ่จบนะครับ นี่ บ่ต้องมานั่งแต้มสีอีกครับ มันเหนียว หลายมันจะเหนียวนะครับ นี่ มาแต้มน้ำมันนะครับ ใส่น้ำมัน ขัดออกมานะครับ ให้มันได้เชื้อที่แพงที่สุด ส่วนนี้ก็บ่ทันคัดแยกนะครับ ก็ใกล้เสร็จไปแล้ว อีกส่วนหนึ่งผมก็ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็บดขายเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือที่ผมคัดแยกออกมา นี่นะครับ นี่ อันนี้จะเป็น PS นะครับ PS ตระกูล PS จะแพงที่สุดนะครับ พลาสติกต้องคัดแยกให้ได้เท่านั้นนะ คัดแยกไม่ได้ก็บ่ได้เงินนะครับ บ่ได้กำไร นี่ครับ ตัวทำยากนะครับ ทำยากที่สุดก็คือของตู้เย็นนะครับ ภายใน นี่ครับ ภายในตู้เย็นนะครับทุกคน นี่ นี่ พอครับ ติดไฟดี ราคาก็แพงครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาคัดแยกออกนะครับ นี่ครับ บดก็ยากนะครับ มันไม่ค่อยขาด ทำยาก เป็นงานที่ทำยากนะครับทุกคน งานพลาสติก ของผมส่วนมากจะเป็นพลาสติกชิ้นใหญ่นะครับ พลาสติกงานประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ ของผมพลาสติกขวดจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้รับซื้อนะครับ มันทำยากนะครับ ต้องมานั่งแกะสติกเกอร์มันออกนะครับ แต่ว่าก็บดง่ายนะครับ งานแบบนี้นะครับ เป็นงานที่บดยากนะครับทุกคนนะครับ งานพลาสติกแข็งนะครับ แบบนี้แพงนะครับ บดออกมาได้ แต่ว่ามันก็เบา นี่ครับ ประมาณนี้ ส่วนนี่ครับ ขายได้ทั้งนั้นนะครับ ชั่งกิโลขาย นี่ครับ อาจจะกิโลละ 10 กว่าบาทนะครับทุกคน นี่ครับ คัดแยกบดออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขายแบบนี้อาจจะบ่แพงนะครับ อาจจะโลละ 2-3 บาทนะครับ คัดแยกออกมา เขาก็จะได้กำไรเพิ่ม 2-3 เท่านะครับ แล้วแต่จะคัดแยกได้ครับ ไผคัดแยกบ่ได้เขาก็ซื้อรวมนะครับ นี่ครับ เรียกว่าสิ่งเจือปนไป เขาก็จะหักนะครับ เป็นงานที่ยุ่งยากมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับงานพลาสติกนะครับ พลาสติกเก่ารีไซเคิลนะครับทุกคน นี่ครับ ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ